สดชื่นไหมถามใจดูครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ออเดิร์ฟที่เสิร์ฟให้หน้าช่องครับก็แตกมาถึง2ครับหลุดไปแค่1ครับหักลบกันแล้วครับก็ยังได้กำไรอยู่1นะครับใครที่เอาหน้าช่องไปแยกเน้นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับหน้าช่องที่ว่าสุดแล้วครับในครอบครัวในหมู่บ้านนะครับแนวทางที่เสิร์ฟไว้ให้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่วางไว้2ตัวและก็รวมถึงตัว VP ครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้ม3อีก1ชุดครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับมาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับพี่ในครอบครัวและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่ระดับฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์หรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าให้อยู่ครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวด้วยกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเอาวันนี้ครับเหมือนเดิมครับเป็น3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับคู่แรกวันนี้ครับยืนที่นอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับคู่ของด้านบูดูกิมครับวันนี้เจอกับด้านไวกิ้ง FK ครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำเลยให้เลือกเชียร์ที่เยือนอย่างไวกิ้ง FK ได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าวันนี้เปรียบเทียบเรื่องกลุ่มนักเตะแล้วครับต้องบอกว่าคู่นี้สูสีกันมากครับแต่ว่าเปรียบเทียบเรื่องฟอร์มนะครับยังมองว่าไวกิ้ง FK วันนี้ยังดูดีกว่าครับ5เกมหลังของพวกเขานะครับแพ้ไปแค่เกมเดียวครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง4เกมเลยนะครับส่วนเจ้าบ้านบูดูกิมครับผลงานช่วงนี้ก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับและกำแพงวันนี้เปิดมาเป็นต่อค่อนข้างแรงครับให้บูดูกิมเนี่ยเป็นต่อที่1ช่วงตัวเลยไหลไป1ช่วงตัวปอปานะครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์แล้วครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้ไวกิ้ง FK ถ้าแพ้ไม่น่าเกิน1ประตูแน่นอนครับวันนี้ให้เรียกเชียร์ไปที่ไวกิ้ง FK ได้เลยและคู่ที่2นะครับพามาที่ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับคู่ของด้านเลอันเบติสครับวันนี้เจอกับด้านเชลซีครับก็คู่นี้ครับแนะนำเลยนะครับให้เลือกเชียร์ที่เบติสได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องเกรดบอลจริงๆแล้วครับยังมองว่าเชลซีวันนี้ยังดูดีกว่าครับแต่ว่าวันนี้เตะสนามกลางที่โปแลนด์ครับวันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุนแรงเตะและตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าวันนี้พร้อมด้วยกันทั้งคู่ครับมองว่าบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับแล้วที่กำแพงครับเปิดให้เชลซีครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวไหลไปที่ 0.75 เลยนะครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์แล้วอย่างที่บอกครับวันนี้ครับขอวัดใจลองแล้วกันนะครับไปที่เลอันเบติสได้เลยและคู่สุดท้ายนะครับคู่ของด้านเฟลิตัสครับวันนี้เจอกับด้านโลเซนบอกครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำเลยมุดต่ำเต็มเวลาครับไม่น่าเกิน3ประตูอย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับเจอกันมาครับก็จะจบ 0-0 ไม่ 0-0 ก็ 1-1 ครับมองว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ยิงกันเนี่ยไม่น่าเกิน3ประตูครับวันนี้ขอมุดต่ำไปที่3ช่วงตัวแล้วกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ